แรกเลยดีกว่า
เอาเลย
อันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอหมูย่างนะคะ
มีวิธีการเลือกคอหมูยังไงบ้างคะ
ก็จะมีทั้งเป็นสันคอธรรมดาแล้วก็เป็นเป็นเป็นคอหมูเลย ถ้าเป็นสันคอเนี่ย มันจะเป็นพวกเนื้อแบบมีมันผสมอยู่เล็กน้อย ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบทานมันแล้วก็จะเป็นคอหมูอีกแบบนึง ถ้าเป็นสันคอมันก็จะมีมันผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเวลากินมันก็จะไม่แห้งไม่ด้านจนเกินไป ตัวนี้น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วซึ่งกินคู่กับคอหมูย่าง มันจะออกรสชาติเผ็ดเค็มหวานตามมาตามลำดับ
ตัวคอหมูย่างเนี่ยค่ะ มีการหมักยังไงคะ
ก็เราก็จะหมักใช้เครื่องเทศ แล้วก็จะหมักตามเวลา แล้วก็เราก็เข้าเตาอบตามเวลา ถึงเวลาเราก็มาย่างอีกที
อืมก็ถือได้ว่ารสชาติเนี่ยนะคะ ก็ อร่อยของของตัวก็สำหรับจานนี้นะคะ สามารถทานเล่นได้กับแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวไม่ก็ข้าวสวยก็ได้นะคะ
ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืม
ค่ะไปดูเมนูต่อไปเลย อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น
ทอดมันสากทองค่ะ
ทอดมันของที่นี่เลยใช่ไหม
จะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ค่ะ
ทอดมันตัวนี้จะเป็นสูตรพิเศษ จะใส่หมูยอด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูเด้งใช้ผสมกัน
อืม
เราทำเองทุกอย่างเลย
อ๋อไอชิ้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นคือหมูยอค่ะ
ค่ะก็ทอดมันเนี่ยนะคะ ก็จะได้รสชาติของหมูยอหมูเด้งก็คือจะมีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็จะเหนียวหนึบค่ะอร่อยก็คือแบบเป็นสูตรของที่นี่เลย สามารถหาทานได้ที่นี่ทีเดียวเลย ค่ะก็สำหรับทอดมันกินเปล่าๆนี่คือก็อร่อยแล้ว
ถ้าชอบหวานหน่อยก็จะมีน้ำจิ้มใช่
เรายังมีน้ำจิ้ม ใช่น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่แล้วก็ใส่ถั่วลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ กินกับแตงกวากรอบๆ
น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน เขียนฝันฝาก
เมนูต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเมนูตับหวานนะคะ ตัวนี้ตับเวลาถ้าเป็นตับหวานมันจะต้องออก กึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงแล้วมันจะอร่อย ถ้าสุกมากเกินไปมันก็จะออกแข็ง แล้วเวลากินต้องกินร้อนๆ ถ้ากินเย็นๆมันก็จะด้าน ตัวตับมันจะด้าน อ่า ตัวนี้จะหอม จะหอมเป็นตัวข้าวคั่ว ข้าวคั่วจะเป็นกลิ่นที่ชูขึ้นมาของตับหวานตัวนี้ เวลากินไปมันก็จะหนึบหนึบหนึบแล้วมันก็จะเป็นรสตับออกมา เพราะตับของเรามันจะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ฝัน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 
ก็ตับหวานนะคะก็จะหอมกลิ่นข้าวคั่วขึ้นมาเลย แล้วก็ตัวตับนี่คือจะหนึบๆก็คือกึ่งสุกกึ่งดิบก็คือไม่ได้ทำจนแข็งเกินไปรสชาติดีเลยทีเดียวอร่อยเด็ดนะตามชื่อรายการเลยค่ะ
วันนี้ถ้าพี่ไม่มา ทำไมโทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่ แฟนหากยกให้คนอื่นไป ที่บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทัว
ค่ะเป็นเมนูต่อไปเลยอันนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นยำปูม้านะคะตัวนี้จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่ร้านแชมป์สากทองทุกโต๊ะมาจะต้องสั่งยำปูม้านี่เลยค่ะ
ยำปู อ่ะแล้ว
รสชาติก็จะเป็นออกเผ็ด เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ตามลำดับนะคะ
ค่ะ ก็มีคือครบสามรสเล่ย
ใช ตัวนี้จะเด่นคือมีมะม่วงกรอบๆกินด้วย จะเป็นมะม่วงกับแครอทซึ่งจะตัดกัน เนื้อปูต้องเป็นเนื้อปูสด แล้วเอามาดอง มันจะคงความหวานของปูอยู่
ค่ะก็รสชาติของยำปูม้าเนี่ยค่ะก็คือจี๊ดจ๊าดถึงใจมากเลยค่ะก็คือมีครบสามรสอย่างที่พี่บอกนะคะพอพอได้ทานลงไปแล้วก็รู้สึกครบสามรสจริงๆแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดและถ้าสมมติว่าคนไม่กินเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะสามารถสั่งได้ไหมคะว่าไม่ใส่
สามารถแจ้งเออเราจะถามก่อนว่าทานเผ็ดไหมเพราะว่าตัวนี้จะเผ็ด
อืม
ตัวนี้จะเด่นเรื่องเผ็ด เปรี้ยวเค็ม
อืมค่ะ
หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ทำไมโทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป
ไปดูอันนี้ดีกว่าค่ะ
หัวใจว่า
อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นไก่ทอดค่ะ
เป็นอาหารทานเล่น
ใช่ เราจะแยกเป็นปีกบนกับปีกล่าง
ง่ายๆเลย
ใช่ เพราะว่าบางคนจะไม่ทานปีกบน บางคนจะทานแต่ปีกปีกล่างอย่างเดียว ซึ่งตัวปีกปลายเนี่ยเราสามารถสั่งได้อ่าลูกค้าบางคนมาถึงก็จะถ้าชอบกินแต่ปีกปลายก็จะเอาปีกปลายอย่างเดียวใช่
อืม อย่างเดียวอ๋อ
เพราะตัวนี้มันจะมีเอ็นของมันเป็นตัวกรึบกรับของมันนะ แล้วก็เมนูอาหารมื้อนี้ต้องกินร้อนๆ แล้วจะมีไอของความร้อนของไก่ที่เพิ่งทอดสุกมาใหม่ๆออกมา ความชุ่มฉ่ำในเนื้อไก่จะยังคงอยู่ เวลากินต้องกินกับน้ำจิ้มไก่หวานๆ
รักหัวซักขมำเพราะใจพี่แห้งแล้งลง
ก็ตัวไก่ทอดเนี่ยค่ะก็คือจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่ชุ่มไปด้วยน้ำมันแต่ว่าชุ่มไปด้วย เอ่อ
อุ่น
ใช่ความอุ่นของไก่เนื้อไก่ค่ะ
ไม่รับสายหลายวันแล้วปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน
ค่ะก็ได้ทานมา ห้าเมนูแล้วนะคะก็ขออะไรคล่องคอคล่องคอนิดนึงอันนี้ค่ะเป็นเมนูอะไรคะ
ตัวนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวัน
เนื้อหมูเนี่ยนะคะก็คือจะเปื่อยกำลังดีเพราะทานแล้วก็นุ่มไม่แข็งด้วยแล้วก็ พอทานแล้วก็คล่องคอถูกใจมากจริงๆค่ะ
คอยนาน คอยนานคิวเท่าไรให้คอยนาน จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่า
ก็ทานครบหมดทุกเมนูแล้วแบบนี้ เอจะขอสูตรเมนู ยำปูม้าได้ไหมคะ เพราะว่าจี๊ดจ๊าดถึงใจมาก
ได้เลยค่ะ
และอันนี้ใครจะเป็นคนทำคะ
ก็จะให้แม่ครัวมือหนึ่งทำค่ะ
งั้นคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะคะ เอจะพาไปเปิดสูตรจานเด็ดเมนูยำปูม้ากันค่ะ
คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป ที่บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดู
คลับซีคลับแห่งความบันเทิงในสไตล์กันเอง เพลิดเพลินกับเพลงแจ๊สและเปียโนโซโล่ในบรรยากาศนั่งสบายๆ ฟังเพลงสไตล์ Easy Listening มาเป็นตัวคุณที่คลับซีได้ทุกวัน เดซิเบลคาราโอเกะให้คุณเป็นนักร้องในสไตล์คุณกับความเป็นส่วนตัว ด้วยห้อง วี ไอ พี ถึง แปด ห้อง เครื่องเสียงชั้นดี ระบบเลือกเพลงอันทันสมัยด้วยตัวของคุณเอง ปาร์ตี้ทั้งสองสไตล์ที่ The Thai Resort ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์
สุดยอดรถปิกอัพประหยัดน้ำมันแห่งยุค และสุดยอดยนตรกรรมแห่งสมรรถนะ พร้อมให้คุณพิสูจน์และเป็นเจ้าของแล้วกับ Isuzu Super Titanium วันนี้ใช้แล้วรวยกับ Isuzu Super Titanium ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมสิทธิพิเศษที่ชลบุรี Isuzu Sale ทั้ง เจ็ด สาขา บางแสน บางทราย บ้านบึง บางละมุง พัทยา อมตะนคร และสาขาใหม่ สัตหีบถ้าเลือกรถ Isuzu ต้องเลือกเราชลบุรี Isuzu Sale โทร ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หก หก ศูนย์ ศูนย์ พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีครับหัวหน้ามามามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ น่าจะโทรมาบอกกันก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ติ๋งมาพร้อมกันเลยเหรอฮะ เดี๋ยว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  ไม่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 สูบแล้วดีกว่าครับเดี๋ยวไปดีกว่าครับ เกรงใจอะครับ
ที่คนอื่นเนี่ยเกรงใจจังเลยนะ ลูกเมียนี่ไม่มี บ้านต้องปลอดบุหรี่ จริงๆก็ทุกที่อ่ะ
อร่อยเด็ดเคล็ดไม่ลับช่วงเปิดสูตรจานเด็ด
ค่ะช่วงเปิดสูตรจานเด็ดนะคะ ตอนนี้เอ๊ก็อยู่กับคุณแอนแม่ครัวของร้าน ChampSakThong แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดสูตรจานเด็ดเมนูอะไรกันคะ
ยำปูม้าค่ะ
ค่ะงั้นอยากรู้ส่วนผสมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก็ได้ทราบส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้พี่แอนลงมือทำเลย
ค่ะ
เริ่มจากอะไรคะ
ก็จะใส่พริกกับกระเทียมก่อนนะคะ
ก็เป็นส่วนผสมง่ายๆ ที่สามารถทำทานเองได้
ใช่
แต่ถ้าอยากให้อร่อยก็ต้องมาที่ร้าน ChampSakThong เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็จะตำพริกกับกระเทียมนะคะ ให้มันแหลก เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาที่เราตวงไว้มันจะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ
อันนี้คือมะนาวสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราคั้นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ แล้วเราก็จะผสมให้มันเข้ากันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่ปูม้าค่ะ ปูม้านี่เราจะสับไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราใช้ก้าง เราก็จะมีมะม่วงค่ะ มะม่วง แล้วก็จะมีแครอทค่ะ แล้วเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็หอมเขียวนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ คนค่ะ เราตำไม่ได้เราต้องใช้วิธี
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละใช่ไหมคะ
คน ใช่ค่ะ ก็เสร็จแล้วอะค่ะ
ทำเทอยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่
แล้วเราก็จะตักใส่จานเลยนะคะ
น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูยำปูม้าค่ะ
ที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน เขียนฝันฝากไว้ยังไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิด
ค่ะ ก็ได้ทราบเคล็ดลับขั้นตอนการทำยำปูม้ากันไปแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมาทานที่ร้าน ChampSakThong สามารถมาได้ทางไหนได้บ้างคะ
ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ มาจากถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าแยกพัทยาเหนือ พอแยกพัทยาเหนือถึงสี่แยกไฟแดงแล้วเราก็ตรงมาก่อน พอตรงข้ามกับโลตัสจะมีฟาชิโน่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมือจะเป็นเลี้ยวซ้ายมือของทางฟาชิโน่นะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาในซอย ร้านจะอยู่ทางขวามือค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ยังไม่สามารถมาถูกได้สามารถโทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์มือถือคือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง ค่ะ
ค่ะแล้วเวลาเปิดปิดของร้านล่ะคะ
สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
เห็นว่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการอร่อยเด็ดเคล็ดไม่ลับนี่เราลดให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเฉพาะลูกค้าค่ะ
อืม เฉพาะลูกค้าอร่อยเด็ดนะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอ๊ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ทำให้เอ๊ได้มาทานอาหารอร่อยๆแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าท่านผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะแนะนำร้านอาหารเด็ดเมนูดังมาทางรายการของเราก็ติดต่อได้ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเอและร้าน ChampSakThong ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
งานคงยุ่งนี้หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรให้คอยนานคอยนานคิวเท่าไรให้คอยนาน จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา